คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ร้าน Shijie แบรนด์นี้เป็น custom guitar ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนดุจบอกก่อนเลยเพิ่งซื้อ Fender ตัว Strat มาตัว Player Series ที่เป็น Made in Mexico หลังจากนั้นโฆษณาของพี่เขาก็ขึ้นมาบน Facebook เฉยเลยอ่ะ Facebook แอบฟังเราแน่นอน เพราะเราพูดเรื่องกีตาร์หลังจากนั้นปุ๊บเราก็เลยมาดูสเปคกันพี่บาร่าบอกเฮ้ยสเปคดีมากงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแบบเป็นยังไงสีมันน่ารักอะคุณดูดิเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเราไปเจอพี่เฟิร์สนะคะเจ้าของร้านเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้สวัสดีนะคะตอนนี้เราอยู่กับพี่เฟิร์สนั่นเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อร้านเขาคือ Wisstech Guitar วันนี้เสียงพี่เฟิร์สจะเบาหน่อยนะคะนดุจนี่เป็นเสียงหลักเพราะไมโครโฟนมีอันเดียวแบบว่าสูงสมบัตินิดนึงทำไมต้องเป็นกีตาร์ยี่ห้อนี้นะคะ
ชื่อ
ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นทั้งหมดมันคือ custom guitar นดุจไม่เคยมีกีตาร์ custom มาก่อน และเราก็ไปเห็นใน Facebook นะพี่เขายิง ad ไปประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทได้ เจอเราพอดี
โอเค
โอเคใช่ไหมพี่แล้วคราวนี้พอเราเจอปุ๊บเราก็ทักไปหาพี่บาร่าเลยเพราะว่าพี่บาร่าเขาเก่งมากๆเขาบอกว่าโหพี่สเปคดีมากเลยนะถ้าเทียบกับราคางั้นนี้เราจะให้พี่เฟิร์สอธิบายนะคะว่ากีตาร์แต่ละตัวเนี่ยต่างกันอย่างไร
อ่าครับ
ตอนนี้มีทั้งหมด สาม รุ่นนะ มาดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้าง
ครับ เรามาดูรุ่นแรกกันก่อนนะครับ รุ่น เอส ที เอ็น นะครับ ก็เป็นทรง Strat Stratocaster นะครับ จุดขายของรุ่นนี้เลยก็คือ คอตัวนี้จะเป็น Roasted Maple นะครับ จากแคนาดานะครับ ก็จะเห็นว่าสีแบบสวยมาก แล้วก็ทำ finishing นะครับ เป็นแบบซาติน เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นแล้วแบบมือเรามีเหงื่ออย่างเงี้ย มันก็จะไม่หนืด อย่างหนึ่งก็คือสีก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มๆนิดนึงนะครับ ก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นไม้ rosewood นะครับ
แค่นี้ก็ดูพรีเมียมสมเป็น custom guitar ไหม
ครับ
อย่างที่บอกว่าแท็กไปหาพี่บาร่าพี่บาร่าโว้คือไม้มีผลกี่เปอร์เซ็นต์พี่ในความรู้สึกของพี่
ผมบอกได้เลยว่าน่าจะเกือบเกือบครึ่งนะ
หลักๆของกีตาร์มันก็คือไม้นั่นแหละดังนั้นก็ต้องบอกก่อนว่ามันสำคัญในทุกๆส่วนจริงๆ
โอเค
เนาะปิกอัพตัวนี้
อ่า
custom มาจาก Japan เราไม่เคยเล่นปิกอัพแบบ custom มาก่อนเลยนดุจนี่ใช้ Washburn ตัว Idol Seymour Duncan
โอเค อ่าซีโมก็จะสายโหดเลยครับ
แบรนด์นี้ชื่อแบรนด์ว่า Shijie
ใช่ครับ
เป็นแบรนด์ที่เป็นแบบ custom จากประเทศจีนแต่โหต้องบอกว่าสเปคนี่เหนือมากปิกอัพลองเล่าให้ฟังหน่อยพี่เป็นไง
ครับ ตัวนี้เป็นปิกอัพที่สั่งทำที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็โรงงานที่ผลิตให้จะเป็นโรงงานของโกโตะนะครับครับ
ตรงนี้นะคะตัวนี้แล้วก็ตัวที่แบบหมุนทั้งหมดใช่ไหมฮะ
tuner ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นของ Wilkinson นั่นเอง
ตัว body นะครับ ตัวนี้ให้เป็น Alder นะครับใช่ครับ
นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขายังมีการตัด slope ตรงนี้ให้ดูเข้ากับตัว
อันนี้
body เรานิดนึง แล้วก็ตรงนี้นะคะมีการ
ใช่ครับ ตัดขอบวาล์วลงมาเพื่อเวลาเล่นโซโล่อะไรพวกนี้ก็จะสามารถเล่นได้ง่าย
สังเกตว่าวันนี้นดุจเลือกเป็นซิงซิงซิงไป เพราะว่าวันนี้มาแนวหวานจริงๆเลย ตัวนี้ หนึ่งแปดเก้าเก้าศูนย์ นะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นรุ่นที่สองที่เรามาให้ดูกันนะครับ ก็คือรุ่น เอส ที อี จะเห็นว่าหน้าตาจะคล้ายๆกับรุ่น เอส ที เอ็น สังเกตข้อแตกต่างเลยก็คือตัวนี้คอจะเป็นสีดำนะครับเป็น rosewood
ด้านหลังเป็นอีกสีหนึ่ง
อ่า ใช่
เพราะมันเป็นไม้สองชิ้น
อ่า ใช่ครับ
อ่าแต่อันนี้เป็น
เป็นคอชิ้นเดียวเลยเป็น
ทั้งหมดเป็นไม้ Roasted Maple ทั้งหมด
แบบ quarter sawn นะครับ ก็จะทำให้ลายไม้เนี่ย มันก็จะเห็นลายได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
แล้วก็ตัวนี้การออกแบบก็จะเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ตรงนี้มีเว้า ตรงนี้มีตัด นี่ชื่อสีอะไรพี่
อ่า Daphne Blue ครับอ่า
นะฮะ อันนี้เป็นซิงซิงฮัม อีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเป็น custom guitar ที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกแปลกใจมาก นั่นคือ feeling ในการหมุนตัวปุ่ม volume ปุ่มโทนมันดีมากสำคัญที่สุดเลยของกีตาร์เนี่ย
feel
นอกจากเรื่องของสเปคแล้วก็คือ feeling ของการเล่นนั่นเอง
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ซึ่งจะโดนหน้าพี่เขาแล้วนะคะ ถ้าถามนดุจนะ ถ้าลองเล่นดูนดุจยังคงชอบนิกเกิลมากกว่า
ไม่มีผิดถูกครับ อันนี้มันแล้วแต่ชอบครับจริงๆ
ไม่มีผิดถูก เอาเป็นว่าอยากได้แบบไหน พี่ First Custom ให้คุณได้
ตัวนี้ถ้าเป็นตัวสเปคที่เป็น stainless อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ถ้าเป็นนิกเกิลล่ะพี่
ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ
อันนี้คือทรง Tele นั่นเองนะ
จะมีตัวตัด valve body ครับ เวลาเล่นมันจะไม่แทงเข้าไปในตัวเราอะ
แทงเข้าไปในตัวนะคะ แล้วก็ไม้ตัวนี้เป็นไงบ้าง
<laughs> จะ สเปคจะคล้ายๆกับตัว เอส ที อี เมื่อกี้ก็คือจะเป็น roasted maple จากแคนาดานะครับแล้วก็เป็นตัดแบบ
ทั้งหมดเลย
quarter sawn เหมือนกัน แล้วก็ fret เป็น Jescar stainless นะครับ เป็น fret ของอเมริกา
ตัวปุ่มเนี่ย
volume อ่าหมุน
อยากให้ลองมาหมุนเองจริงๆ
รุ่นเนี่ยมันจะ character เสียงจะมาทิศทางเดียวกันก็คือจะมีความ modern มีความพุ่งและเต็มไม่ค่อย twang ว่าเสียงแบบ
ทแวง
Fender อะแบบเล่นแล้วมัน twang ยัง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 
เพียงกีตาร์อย่างเดียวอาจจะไม่พอ แอมก็ต้องดี เอฟเฟกต์ก็ต้องได้ สายก็ต้องมีคุณภาพ
ใช่ครับ
หลายอย่างประกอบกัน งั้นเดี๋ยวเราไปลองเสียงกันดีกว่าว่า Shijie เนี่ยเสียงจะดีขนาดไหน อันนี้เป็นไงบ้างเสียงชัดไหมปกติเวลาเขาไปเล่นแบบเวลาเราไปซื้อกีตาร์กันพวกต้องแบบ มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ตีคอร์ด ลองดูตีคอร์ดก่อนให้เสียงแบบภาษาไทยโดยพันธมิตรไม่ใช่ละเอ่อเสียงมันแบบไม่ไม่แข็งเกินไป คือต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นดุจมาเพื่อเล่นซิงซิงซิงอย่างแท้จริง ลอง picking ดูก็ดีมาก
อ่าแล้วดุดลองแล้วเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ชอบตรงที่ว่ารู้สึกว่าเสียงมันมาหนากว่า
อ่าอ่า
รู้สึกว่าความนี้เราอยากเล่นความ clean clean ตามที่เราต้องการในความเป็นซิงซิงซิงเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าชอบตรงที่ว่ามันชัดเสียงมันชัดมากๆเรื่องเสียงเรื่องความรู้สึกตรงนี้เนี่ย
feel เวลาเล่นเป็นไง
ตอนนี้รู้สึกชอบตัวนี้มากกว่า คือต้องบอกก่อนว่ามันด้วยราคามันอะหมื่นแปดเก้าอะเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าได้กีตาร์ที่เสียงแบบอลังมาก เริ่มอยากลองตัวแพงแล้วพี่
เอาเลยไหม
เอาสักสามหมื่นไหม
ลองไหม
เอส ที อี ซะหน่อยไหมคุณผู้ชม
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะมาลองรุ่น เอส ที อี กัน ตัวนี้คือ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ชอบอยู่นะ เสียงหวานมากเลยอ่ะ สมมติเราดีดเดี๋ยวดีดคอร์ด C ด้านในนะคุณผู้ชมลองฟังนะ มันก็ยังคงหนาอยู่
ใช่
แต่มันเคลียร์กว่าบางคนบอกว่าเล่นดนตรีต้องเก่งแค่ไหนแล้วว่าเล่นแล้วให้มีความสุขดีกว่านะเออคุณแบบนั่นดูก็อยากเก่งแบบเทพเจ้ากัน ไม่ใช่สายแต่พี่เขาสายปั่นนะบอกไว้ก่อน
เฮ้ยไม่ไม่ครับ เมื่อนานมาแล้วครับ ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ
เมื่อเมื่อก่อนเน้นปั่นกีตาร์ตอนนี้เน้นปั่นอย่างอื่น ปั่นหุ้น ปั่นหัวอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เฟิร์สบอกมาทำอะไรแบบนี้
ครับ
สำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นตัวของทรง Tele นะครับ
Tele ชื่อรุ่นว่า ที แอล วี ครับ
ซึ่งเราจะมี สอง ปุ่มเท่านั้นนะคะก็คือ volume กับ
โทน
โทนแค่นี้นะคะ
ใช่
อย่างที่บอกอยากให้มาหมุนเล่นจริงๆ ไม่มาหมุนไม่เข้าใจ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วครับว่ามันแตกต่างจากทรง Tele ของ Fender ก็คือว่ารูปทรงที่มีการตัดตรงนี้เนาะที่สำคัญเบาคือ custom Guitar คุณผู้ชมเข้าใจปะมันสวยและมันดีมาก อยากได้มากที่สุดและและดูจะเปลี่ยนแล้วด้วย แต่อยากได้สีเขียวแล้วทีนี้ <laughs> เขาไม่ขายใช่ไหมนี่ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยนี่คือทรง Telecaster ที่เล่นง่ายที่สุด ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะจากกันไปต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เราซื้อกีตาร์ custom มาแล้วก็รู้สึกว่าความเป็น custom เนี่ยมันให้อะไรที่โอเคมากๆ ไม่ได้บอก Fender ไม่ดีเพราะนดุก็ยังมีอยู่เหมือนกัน หรือว่า Gibson ไม่ดี Ibanez ไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้น ทุกอย่างมี character ของมันเพียงแต่วันนี้
ใช่ครับ
กีตาร์ custom เป็นทางเลือกที่ดีมากๆ ถ้าคุณอยากจะได้สเปคที่มันดีจริงๆในราคาที่ต้องบอกว่าดีจริงๆด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ
มีอะไรจะฝากของคนเล่นกีตาร์ไหมพี่เฟิร์สหรือแบรนด์ Shijie ไหมพี่
ยังไงก็ฝากแบรนด์ Shijie ไว้ด้วยนะครับ ก็แบรนด์ Shijie ก็เป็นเรียกว่าแบรนด์ใหม่ในประเทศไทยนะครับ ก็เราเพิ่งเริ่มทำตลาดได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าจริงๆก็คือเราก็มีความตั้งใจอยากจะให้คนไทยได้ลองใช้กีตาร์ที่เป็นระดับ custom นะครับในราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับ ของ Shijie ถ้าเป็น custom เนี่ยก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ในอยู่ใน range ประมาณ สามหมื่น นะครับเรียกว่าอยู่ในราคาที่ผมว่าทุกคนเข้าถึงได้ง่ายครับครับ
ใครอยากมาลองก็มาลองได้ที่ไหนพี่
จริงๆ ร้านเราอยู่ตรงหน้าคอนโดชื่อปทุมวันรีสอร์ทนะครับ ใกล้ๆ บี ที เอส พญาไทครับ เดินมาเพียง ห้า นาทีจาก บี ที เอส พญาไทครับผม
สำหรับวันนี้แล้วขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวดุจเนี่ยจะเอากีตาร์ตัวนี้ไปรีวิวอีกทีหนึ่งในสตูดิโอของดุจด้วย นี่เขามีของแถมด้วยคุณ
ครับ ก็ เอส ที เอ็น เอส ที อี ที แอล วี ก็คือทุกรุ่นเนี่ยจะได้กระเป๋าแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่าข้างในก็บุกกำมะหยี่หมดเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนานะ
อ่า
แล้วก็อันนี้คือมันก็กันกระแทกได้ดีมาก แล้วก็มีที่รองคอด้วยนะครับ เวลาเราแบบ
ง่วงนอน
เอา ง่วงนอนก็มานอนตรงนี้ได้
จะบ้าหรือ <laughs> ไม่ใช่สิ
อันนี้ก็แบบกันคอกีตาร์เรามันจะได้ตัวลูกบิดอะไรมันไม่ไปไม่ไปชนกับกระเป๋าข้างใน
ไม่ไม่กระแทก
เวลาเราขนของนะครับ เวลาแบบเอาไปห้องซ้อมไปอะไรพวกนี้
ดีเนาะ
มี มี serial number มีใบสเปคให้นะครับ
ก็จะรู้หมดว่าแต่ละอันเราใช้ทำอะไร
ใช่ใช่
อ่าทำมาจากอะไร
ใช่ใช่
เนี่ยอย่างเป็นนี่เป็นสาม pieces under ใช่ไหม
ออเดอร์ใช่ครับ
Roasted Maple
ครับใช่ครับ
อ่าตัวนี้
อ่ะ แล้วก็ อันนี้พิเศษหน่อย
นี่น่ารัก
มีที่ มีที่วาง pick ให้นะครับ เป็นทำจากไม้ของแล้วก็ปั๊มยี่ห้อ
Shijie
Shijie ให้ด้วย
เป็นกิมมิกน่ารักน่ารัก
อ่ะมี pick ให้อีก อ่ะ
อ่ะมี pick หนึ่งอัน
<laughs> มี pick ให้อีก
แล้วก็มี
อ่ะ แล้วก็อุปกรณ์ขันคอนะครับ แล้วก็ขันตัว saddle ครับ
นี่คือแถมให้หมดเลย
ใช่
เยี่ยม และนี่ก็คือการมาซื้อกีตาร์นะคะ custom ครั้งแรกของนดุจเลย ใครที่สนใจก็ติดต่อพี่เขาเองนะไม่ต้องมาติดต่อนดุจนะ ไม่มีนะคะ ไปซื้อกันเอาเองนะคะ เจอกันใหม่เทปหน้า บ๊ายบายนะคะ